ไดโนเสาร์มาออกไข่บนนี้ด้วย
คลอดลูก ไดโนเสาร์เดินวันนี้เลยเหรอไดโนเสาร์ทั้งตัวเลยเหรอ
ออกแล้ว ออกไข่แล้ว
เอ้ยเออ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  โหดูท่าดูท่า เฮ้ยเออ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  โอ้โห ว้าว สวัสดีครับ น้องต้นน้ำนะครับ วันนี้เราจะมาเดินสะพานสกายวอล์กนะครับ ที่วัดเขาตะแบกกัน ไปกันเลย ดูข้างหลังสวยมากเลยนู่น ดูดอกไม้สีแดงๆนะต้นน้ำ สวยไหมเออ ไปเลยต้นน้ำทำมืออย่างนี้ด้วย <laughs> ไปไป อุ้ยสวยน่ะ สวยจังเลย โอ้ มีภูเขาด้วยนะต้นน้ำข้างหลังอ่ะ สะพานอยู่ตรงไหนนะต้นน้ำ ชี้นี่ชี้เพื่อนๆดูหน่อย นู่นสะพานอยู่นู่น สะพานสกายวอล์ค นู่นเห็นไหมเห็นไหม โอ้โห สวยนะ วันนี้ฝนฝนตก โอ้โห ดูวิว ดูวิว ทุกคนดู อ่า สวย สวยมาก นี่มีต้นไม้เพียบเลย นี่ <laughs> น้ำชอบใหญ่เลยอ่ะ วันนี้อากาศดี เออ ฮะ เขาผูกผ้าไว้ ต้นน้ำบอกว่าเขาผูกผ้า นู่นเลย <laughs> อืมสะพาน นี่พวกเรานี้พวกเรากำลังเดินไป ไกลนะ เดี๋ยวดู เดี๋ยวขึ้นบันไดอีกไกลเลย นู่นดูวิว ดูวิว โอ้โห วิวสวยนะ มีภูเขาด้วยเนาะ นู่นนู่น อืม นู่นเห็นไหมขึ้นเขา เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นเขาอันนั้นกัน อืม ไหนต้นน้ำไหน ไหน ไหนบอกเพื่อนๆนี้ข้างหน้าอ๋อสะพาน ไปไหมต้นน้ำไปสะพานไหม ไปป่ะ ไปขึ้นสะพานเลยนะ เออ เดี๋ยวขึ้นสะพาน ใช่ สูงมาก ไปกันเลย ไป ใช่
ถึงเมฆเลยเหรอ
โหต้นน้ำบอกสูงถึงเมฆเลยเห็นไหมอุ้ยถึงจริงด้วยว่ะนั่นน่ะ
โอ้ยก็ได้
<laughs> นี่เห็นไหมวิวข้างหลังสวยมาก ดู ดูเลยเห็นไหม สวยไหม โอ้ <laughs> เออ สวยไหมครับ ฮะ วิวสวยมากต้นน้ำเห็นไหม ต้นน้ำอยากขึ้นบันไดไหม อยากขึ้นบันไดแล้ว เดินเองหรือให้พ่ออุ้ม ฮะ เดินเองเลยพ่ออุ้ม อ้าว <laughs> อ้าว นี่ตอนนี้เราเดินมาจะถึงขั้นบันไดแล้วนะ ไปเลยป้าต้นน้ำ ไปเลยมาเดินเองหรือพ่ออุ้ม อุ้ม อ่ะไปไป นี่ต้นน้ำเข้าอุโมงค์ต้นไผ่แล้ว โอ้เข้าอุโมงค์แล้วต้นน้ำอุ้ยมองขึ้นไปสิ นี่ เห็นมีต้นไผ่เลย เฮ้ เข้าอุโมงค์เข้าอุโมงค์ ไปไหนต่อไปทางไหนต่อ <laughs> อ๋อ นี่เป็นอุโมงค์เลยอะต้นน้ำ เฮ้ยสวยเลยพ่อ
ไดโนเสาร์ได้ไปเที่ยวทุกที่เลยค่ะ
<laughs> โอ้ทางร่มรื่นมากเลยนะ นี่มีเถาวัลย์ด้วย เออ <laughs> นี่บรรยากาศดีมากเลยดูต้นไม้ดิสูงมาก โอ้โห ดูดูต้นไม้สูง โอ้ยมีที่พักด้วย มีที่นั่งพักด้วยชมวิว โอ้ต้นน้ำบอกว่าต้องอดทนดูหน้าดูหน้า ไหนต้นน้ำอดทนยังไง อดทนครับ โอ้ทหารอดทน <laughs> ดูมือมือผิดด้านป่ะเนี่ย <laughs> โอ้ทางลาดชันต้นน้ำขึ้นทางชัน โอ้สูงเลย บรรยากาศดีมากเลยวันนี้เหมือนฝนเพิ่งตกไปนะ อากาศต้นไม้เขียวชอุ่ม ซื้อบัตรแล้วนะ มาซื้อบัตรขึ้นสะพาน โอ้โหข้างบนวิวสวย นี่ โอ้โห นี่โอ้โห เห็นวิวข้างหลังนี่ ดูวิวดูวิวข้างหลัง นู่นนู่นเราเห็นสะพานแล้วนะหนูสะพานอยู่ข้างหลังเรา นี่นี่โอ้โห สูงมาก
สูงมากต้นไม้
สวย เห็นไหม
อยู่บนภูเขา
นี่เราอยู่บนภูเขาโอ้ต้นน้ำจะไปอย่างเดียวเลย
จะเป็นสะพานเหรอ
จะไปสะพาน ไปสะพานปะ ไปจริงอ่ะ ไปจริง นู่น โอ้โห นี่ตอนนี้เรากำลังจะไปแล้วนะ ต้นน้ำเดินไปนู่นแล้ว อ่าตอนนี้เราเราเดินขึ้นมาถึงแล้วนะ เดี๋ยวเขาจะให้เข้าไปข้างใน นี่ โอ้โห นี่สวยแล้วเห็นไหม เข้ามาข้างบนก็มี โอ้อุโมงค์ดอกไม้ เข้ามานู่น โอ้โห มองไปทางนู้น วิว วิวสวย วิวสวย อืม <laughs> นี่ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห เข้าไปสวยเลย สวยเลย นู่น นู่นไงเมื่อกี้เราอยู่สะพานตรงนู้นนะ โอ้เห็นไหมนู่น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 เดี๋ยวซูมเดี๋ยวซูม ที่เราเดินขึ้นมาจากตรงนู้นแล้วก็เดินเลาะ เลาะภูเขาขึ้นมา โอ้โห ต้องใช้ถุงเท้าไอ้รองเท้าแบบนี้นะ มาสวมก่อนก่อนเข้าไป
อ้าว
สวมไปในรองเท้าเลย อืม การกระจกแตก ใส่แล้ว เรียบร้อย ดูดูตอนนั้นดู ดูรองเท้าพ่อใส่รองเท้า ตอนนั้นดูพ่อใส่รองเท้าเท่เลยเห็นไหม เฮ้ยทำไมอากาศดีหอนเลย
ห่อเลย
เป็นไงอากาศดีเหรอฮะดู ดูส่งเสียงส่งเสียง เออ เฮ้ย ได้ฟิลหอนเลย เฮ้ยเราเข้ามาแล้วต้นน้ำไง เท่ไหม โอ้โห โอ้ ต้นน้ำสูง
ถูกไหม
สูง
ไม่เอา
สองเจ็ดสองครับมีไหมครับสองเจ็ดสองสองเจ็ดสามสองเจ็ดสี่มีไหมครับโอเคครับมาเลยครับ
สูง
ส่งรองเท้าได้เลยนะครับ
เอ้ยพ่อ เสียวอ่ะ ต้นน้ำไปแล้ว นี่ต้นน้ำไปแล้วนี่ นี่ต้นน้ำไดโนเสาร์ออกไข่ ต้นน้ำเอาไดโนเสาร์มาออกไข่เอ้ย
ตอนนั้นเปิดไดโนเสาร์ไหม
ไดโนเสาร์ออกไข่ นี่ไดโนเสาร์เดิน โอ้ต้นน้ำพาไดโนเสาร์มาเดินด้วยเหรอ โอ้โห ต้นน้ำไม่กลัวเลยอ่ะ
เฮ้ย
หืม
ไดโนเสาร์ออกไข่ตรงนี้แล้ว
เอ้ยไหน ไดโนเสาร์ออกไข่มาแล้วเหรอ
ออกยังไข่ออกยังออกแล้ว
ฝนตกฝนตก
ฮะ
มันเสียวมันเสียวมันสูง
สองเก้าหกมีไหมครับสองเก้าหกสองเก้าเจ็ด
เออต้นน้ำต้นน้ำสนุกอยู่คนเดียว นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นข้างล่างไหม นี่นี่ดูป๊าป๊าดูป๊าป๊ากับต้นน้ำโอ้โห ดูดูข้างล่าง นี่
เอาอีกเพลงอะไร
นี่ต้นน้ำเท่เลย
ฮะ
นี่โอ้เป็นไงเราอยู่ตรงกลางสะพานเลยเนี่ย นี่เราอยู่กลางสะพานเลยเห็นไหมเออนี่ถ่ายถ่ายขาต้นน้ำสินี่ดูต้นน้ำ
นี่อยู่ตรงกลางเลย ว้า
โอ้ต้นน้ำไม่กลัวเลยอ่ะ
ว ต้นน้ำเอาไดโนเสาร์มาเดินด้วย
นะเดินเสามาเดินด้วยนะโอ้โหสุดยอดสุดยอด
โอ้เปิดแล้ว
นี่
คนดูไข่ไดโนเสาร์เดินวันนี้เลยเหรอไดโนเสาร์ตัวเลยเหรอ
ไดโนเสาร์มาออกไข่บนนี้ด้วย
มันไม่มองอ่ะ น้องลื่นน้องลื่น
ออกแล้วออกไข่แล้ว มันออกไข่มาแล้วนี่ไง
มีบัตรมีตั๋วแล้วสวมรองเท้าครับสวมรองเท้าได้เลยนะครับ
ต้นน้ำ เย
แดนเลย้
โห
รองเท้าอยู่ในรังนะครับ
โอ้โหต้นน้ำไม่กลัวเลยอ่ะ โอ้โหแดนเลยอ่ะ
แดนเลยแดนเลย
พี่หวานดูเต้นเลยอ่ะ
ซื้อบัตรกันหรือยังครับ
น้ำแดน
ต้นน้ำแดนเลยอ่ะ
มาสวมรองเท้าได้เลยครับ
นี่ต้นน้ำเอาไดโนเสาร์มาเดินด้วยนะดูสิโอ้โห
สวมทับรองเท้าของเราไปเลยนะครับไม่ต้องถอดนะครับ
ยอดสุดยอดสุดยอด
ไข่แล้ว
เอาไข่ด้วย
ใส่ไหมใส่ใส่ใส่
ไข่ด้วย นี่ต้นน้ำ ต้นน้ำไปกัดกล้องเลยเอาเดินไปกัดกล้องเลยริ้วกัดกล้องเลยเร็วเร็วกัดกล้องเลย มาแล้วมาแล้วโอ้ย ต้นน้ำไปกัดกล้องเลย
โอ้โห
โอ้ยต้นน้ำวิดพื้นเลย
พื้นเลย
วิดพื้นเลย วิดพื้นวิดพื้น
ไม่ต้องโดดลูกหวาดเสียวลูก
เออ เออ
<laughs>
เฮ้ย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 ดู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 กระดึกกระดึกไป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 
ต้นน้ำไม่รู้จัก พื้นสะอาดเลย
โอ้โหเอี่ยมเอี่ยมดูนี่โอ้โหต้นน้ำโอ้โหต้นน้ำไม่กลัวเลยอ่ะอือหืออื้อหือ
แล้วพวกเราถ่ายรวมๆกันบ้างไหมพี่รันทำ TikTok หรือว่า
เออนี่ไง
อันนู้นก็ได้
ดูข้างล่างสิต้นน้ำไม่มองข้างล่างข้างล่างสูงไหมต้นน้ำดูเห็นยอดไม้ไหม
ดูเห็นต้นไม้ป่ะ
เห็นต้นไม้ปะต้นน้ำ
อ่าด้านในนะครับมีบริการถ่ายรูปที่ระลึกนะครับท่านใดสนใจนะครับ
ไป ไปชวนต้นน้ำดู
ก็จุดช่างภาพได้นะครับ
นี่
ตอนน้ำมัน
นี
หมายเลขการติดต่อไปเรียบร้อยนะครับเพียงหมายเลข
อาจคิด่ว่านี่แหละไปตลาดแล้วมี
นี่นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหต้นน้ำชอบต้นน้ำชอบเฮ้ยเออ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 โอ้โหดูท่าดูท่าเฮ้ยเออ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 โอ้โหโอ้โหสูงมากเลยดูต้นน้ำดิต้นน้ำไม่กลัวเลยอ่ะ
ทำหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
ต้นน้ำหายต้นน้ำหายแบบ
เออ
มันเราจะทำตาม
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วดูเต้นใหญ่เลยเด้อต้นน้ำแล้ว
เกะกะว่ะ
เนยบอกว่า
เนยบอกเกะกะเธอแต่หนักฉัน
บอกว่า
เอ้ยเอ้ยโอ้โหท่าดูท่าท่า
เฮ้ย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  ต้นน้ำเต้นต้นน้ำเต้น
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
ดูท่าดูท่าดูท่าน้องๆเดี๋ยวน้าโชกุนเขาจะมีการทดลองให้ดูนะครับนี่เราเอาน้ำหยอดลงไปจากสะพานนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าวิไหนไหนลองนี้ห้าวิจริงเปล่าเดี๋ยวเราจะเอาน้ำเทลงไปข้างล่างนะครับแล้วเขาบอกว่าห้าวิมันถึงจะถึงพื้นจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหมใช่ห้าไหมนับไม่ทัน
ใช่
เดี๋ยวเราเทนะเทให้
เราแต่
ปุ๊บปุ๊บ <laughs> เห็นไหมเดี๋ยวเราดูนะถึงไหมห้าวิอ่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บถึงไหม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันอ้าวไปแล้วไป
ไปเดิน
<laughs> ท่าดิฟอ๋อตอนน้ำบอกให้ดิฟ <laughs> พ่อดิฟพ่อดิฟ <laughs> ดิฟดิฟป่ะดิฟเปล่า
ไปแล้วนะ ไปแล้ว
<laughs> เนอะเนอะ ตอนนี้เราก็เดินสกายวอล์กที่วัดเขาตะแบกเรียบร้อยแล้วนะ ไปแล้ว พวกเราจะกลับบ้านกันแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายหวาดเสียวแล้วก็สนุกมากเลย